หลังจากที่กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.นัดหมายรวมตัวเพื่อทำกิจกรรมร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาแต่กลับเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเมื่อกลุ่มทะลุวังได้นัดหมายทำกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเช่นกันโดยในขณะที่กลุ่มสปปส.กำลังเตรียมการจัดกิจกรรมที่จะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยระหว่างที่กลุ่มสปปส.กำลังเดินให้ดอกไม้ผู้ที่มาร่วมทำกิจกรรมที่สะพานลอยระหว่างฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีได้เกิดเหตุมีปากเสียงระหว่างประชาชนที่มาร่วมและสังเกตการณ์ของกลุ่มกิจกรรมทะลุวังจากนั้นมีชายสวมเสื้อยืดสีขาวซึ่งเป็นผู้ที่มาร่วมสังเกตการณ์ของกลุ่มทะลุวังพยายามเดินไล่ชายสวมเสื้อสีเหลืองซึ่งเป็นคนของกลุ่มปกป้องสถาบันพร้อมตะโกนต่อว่าด่าทอไปมาที่บริเวณป้ายรถเมล์เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อนที่ต่อมาชายเสื้อเหลืองและคนอื่นๆจะพยายามเดินออกไปทางถนนราชวิถีมุ่งหน้าถนนพระรามหกโดยมีแซมสามแมทนักกิจกรรมสนับสนุนประชาธิปไตยพยายามพาผู้ชุมนุมสปปส.ออกจากพื้นที่ขณะที่ชายเสื้อขาวก็เดินตามไปพร้อมกับประชาชนกลุ่มหนึ่งในระหว่างเดินไล่กันมีชายชุดดำขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนมาด้วยกันสองคนเป็นทีมงานชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มปกป้องสถาบันและเป็นผู้จัดกิจกรรมร้องเพลงในวันดังกล่าวมาจอดรถบริเวณถนนราชวิถีก่อนถึงวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชายเสื้อสีขาวคนเดิมได้เข้าไปถามกลุ่มปกป้องสถาบันว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าพร้อมกับเอามือบีบคอชายชุดดำซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์แต่ประชาชนได้เข้าไปห้ามก่อนที่ชายเสื้อขาวปล่อยมือและกลุ่มสุริโยไทยได้ขี่รถจักรยานยนต์ตรงไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจากนั้นแซมสามแมทได้เข้าไปขอโทษกลุ่มประชาชนสปปส.ถึงเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นขณะที่ประชาชนกลุ่มสปปส.กล่าวว่าเราคิดต่างกันได้แต่อย่าใช้อารมณ์จากนั้นตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบได้มีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยการระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมสปปส.ที่เกาะพหลโยธินและกลุ่มประชาชนทะลุวังที่เกาะราชวิถีเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ปะทะกันอีกทำให้กลุ่มสปปส.สามารถกลับมาทำกิจกรรมร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีได้ตามที่วางแผนไว้และเดินทางกลับได้อย่างปลอดภัยแม้ว่าในใจของกลุ่มสปปส.ส่วนใหญ่จะยังรู้สึกหวาดกลัวและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม เฟซบุ๊ก ประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน ได้โพสต์ข้อความคลิปวิดีโอถึงการเปิดใจของนายทรงชัยเนียมหอม ประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน ถึงการถูกคุกคามจากการทำกิจกรรมดังกล่าว โดยข้อความแคปชั่นระบุว่าความในใจของทีมงาน แฮชแท็ก กลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบัน ที่ทำกิจกรรมถวายความจงรักภักดี ที่จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรำลึกถึงพ่อหลวง มีคนแก่คนเฒ่า ไปร่วมกิจกรรมก็โดนทำร้าย ไหนคือความเท่าเทียม ไหนคือประชาธิปไตย เคารพสิทธิคนอื่น เรานัดหมายกัน ประกาศและขออนุญาตเจ้าพนักงานล่วงหน้าทุกอย่าง คุณมาจากไหน มาคุกคามเราทำไม มายั่วยุเพื่ออะไร มาบูลลี่เราแล้วได้อะไรตอบแทน แฮชแท็ก คนเท่าเทียมไม่มีอยู่จริง พวกคุณแสดงออกมาให้เราเห็นแล้วในวันนี้
กับกิจกรรมของวันนี้นะครับของกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับ ของกลุ่มภาคีประสงค์นิกรปกป้องสถาบัน ซึ่งเราไปจัดกิจกรรมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในทุกๆเดือน เพื่อรำลึกถึงคนบนฟ้า และ สืบสานความจงรักภักดีต่อจักรีวงศ์นะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับว่า ก็มีฝ่ายที่ไม่ได้คิดเหมือนเรา แต่สิ่งที่เราได้รับเราไปทำกิจกรรมของเราเราไปทำงานทำหน้าที่ของเราเชิงสัญลักษณ์ของเราแต่ผลที่ได้กลับคืนมาคือ พวกคุณคุกคามเรา ไปข่มขู่มวลชนของเรา ไปจัดทำร้าย ทีมงานที่คอยดูแล ให้กับ คนเฒ่าคนแก่ ไหนคุณบอกว่าสิทธิ์ของทุกคนเท่าเทียมกัน สิทธิ์ของการชุมนุมเท่าเทียมกัน สิทธิ์ตามกฎหมาย ไหนคุณบอกว่า คนเราเกิดมาเท่าเทียมกัน เป็นคนเหมือนกัน แล้วสิ่งที่คุณ มาด่าเรา ด่าตัวผมเนี่ย อีกระเทย คุณมาบูลลี่ผม ทั้งที่พวกคุณ มาเรียกร้องความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศคุณก็เรียกร้อง คุณทำนครสวยงาม แต่กับพวกผมที่อยู่ฝ่ายปกป้องสถาบัน ผมเป็นแบบนี้เหมือนกับพวกคุณ คุณมาด่าผมมี กระเทย ไม่เท่าไหร่ ยอมรับได้ แต่คุณมามาทำร้าย ทีมงานที่เขาคอยดูแลความปลอดภัยไม่ให้รถเฉี่ยวชนคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเดินมาในขบวน คุณมาทำร้าย จับมาทำร้ายคนที่เขาจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระพระบารมี ความชอบธรรมตรงไหนตรงไหนคือความเท่าเทียม คุณอธิบายมาความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน พวกคุณก่อความวุ่นวายทุกวัน แต่พอเราออกบ้าง คุณกลับทำมาทำร้ายเรา
ซึ่งกลุ่มปกป้องสถาบันรู้สึกผิดหวังกับการถูกคุกคามของกลุ่มทะลุวัง ทั้งที่ผ่านมากลุ่มทะลุวังเคยเรียกร้องความเท่าเทียม ทั้งส่วนบุคคล เรียกร้องหาเสรีภาพ การเห็นต่างทางการเมือง แต่สุดท้ายพวกคุณกลับมาคุกคามกลุ่มคนที่เห็นต่าง พวกคุณมาดูถูกเหยียดหยามคุกคามทางเพศ แล้วความเท่าเทียมที่คุณพยายามเรียกร้องอยู่ตรงไหน คุณเรียกร้องให้ใคร ในเมื่อพวกคุณยังเหยียดหยามคนอื่นกันอยู่แบบนี้